จะมีหอยห้าสายพันธุ์ครับหอยเชอรี่สีทองหอยขมหอยนาหอยปัง
ของไร่เลยซึ่งวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าจริงๆไร่เนี้ยเจ้าของไร่เป็นญาติผมเอง <laughs> เชิงการเกษตรของที่จังหวัดเลยใช่ไหมพี่บอยเห็นว่า
ครับเป็น ของจังหวัดเลยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัด
สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อยนะครับนี่ไลฟ์ครั้งที่2ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของเรานะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับอยู่ที่ไร่สุขสวัสดิ์นะครับวันนี้จะมาพามาชมบรรยากาศพักผ่อนนะเป็นที่ท่องเที่ยวอะไรเขาเรียกเชิงการเกษตรใช่ไหมครับที่ท่องเที่ยวเชิงการเกษตรเป็นสวนเกษตรที่ถ้าสายสุขภาพจะชอบเนาะเพราะว่ามันจะปลอดสารพิษแล้วก็บรรยากาศดีมีชื่อเสียงเรื่องของไผ่หวานใช่ไหมไผ่หวานนี่หักกินที่ต้นแล้วแบบกินแล้วมันหวานเลยมีรายการทีวีมาถ่ายทำเยอะมากเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในตัวนี้จะเป็นโซนที่ทางสวนเนี่ยทางไร่เนี่ยเขาจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวมานะครับแต่ตอนนี้ สำคัญคือไร่ยังปิดอยู่ตอนนี้ไร่ปิดอยู่นะเพราะว่า ช่วงนี้โควิดนะครับซึ่งยังไม่เปิดเนาะใครเคยมาแล้วไหนลองส่งเสียงให้หน่อยนะครับว่าเคยมาแล้วบ้างหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆกับหนองบัวลำภูก็ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเราจะได้รู้นะครับนี่เป็นบรรยากาศ ของไร่เลยซึ่งวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าจริงๆไร่เนี้ยเจ้าของไร่เป็นญาติผมเอง <laughs> ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปคุยกับญาติแล้วก็ เขามีแพลนว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมได้ละก็ถ้าใครช่วงที่เขาเปิดก็ให้เข้ามาดูได้ช่วงนี้เนี่ยเหมือนช่วงที่ปิดเขาก็ได้แบบ เหมือนปิดปรับปรุงนะเหมือนรีโนเวทแล้วก็ได้ปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับโอเค พอได้ไหมสัญญาณได้ไหมครับ ได้เนาะได้เนาะอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระต๊อบที่ให้คนมานั่งได้คล้ายๆมีร้านกาแฟเมื่อกี้ตอนก่อนที่จะไลฟ์เรานั่งทานข้าวกันแล้วก็ทานกาแฟกันนะครับเดี๋ยวใส่แมสก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะพาไปเที่ยวในช่วงนี้พอดีเวเคชั่นนะครับแต่ก็ วันพรุ่งนี้จะมีอบรมอยู่ที่กับทีมม.บุรพาเนาะอย่าลืมติดตามในช่องของ Facebook Fanpage อะไรนะสหเวชศาสตร์ม.บุรพา คณะผมเองนี่แหละนะครับ ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอดีว่าเป็นช่วง ที่ ปิดปรับปรุงก็ ยังไม่มีคนนะฮะ ตอนนี้คือไม่มีนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของกันดีกว่าว่า เจ้าของเป็นใครให้พี่บอยแนะนำ นี่พี่บอยนี่เป็นญาติสนิท ญาติไม่ใช่ญาติสนิทญาติจริงๆนี่แหละ โอเคสวัสดีครับนี่ มาแล้ว เดี๋ยวขอดูไมโครโฟนครับ ได้ไหมครับสัญญาณได้เนาะโอเคพี่บอยเป็นเจ้าของ
ไร่สุขสวัสดิ์ครับ
ไร่ โอเคครับเมื่อกี้ผมพูดชื่อผิดด้วย
<laughs> ไร่สุขสวัสดิ์
ให้พี่บอยแนะนำไร่สุขสวัสดิ์ให้หน่อยครับว่า
ไร่สุขสวัสดิ์เราแต่ก่อนแบรนด์เก่าเราคือสวนไผ่สุขสวัสดิ์ครับเราก็ทำเรื่องของไผ่แล้วเราก็ทำมาเป็นแหล่งเรียนรู้ปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นในเรื่องของท่องเที่ยวเกษตรด้วยของเราจะครบวงจรจะมีโซนบ้านไร่แล้วก็โซนบ้านนาครับก็จะเป็นเกษตรครบวงจรเราจะดังเรื่องของไผ่ที่อร่อยสุดก็คือเป็นไผ่หวานก็คือไผ่ลวกหวานกินรสชาติหวานแล้วต้มเผาเนี่ยรสชาติเหมือนข้าวโพดต้ม
อืม
เข้าไปติดตามในช่องของเราได้ช่อง ไร่สุขสวัสดิ์นะครับสวนเกษตรผสมผสานแล้วก็ของเราเนี่ย
อ่า
จะมีโซนบ้านไร่จะมีไผ่ผักหวานป่ามัลเบอรี่นะฮะแล้วก็อาจจะมีโซนบ้านนาโซนบ้านนาก็จะเป็นโซนท่องเที่ยวนะครับแต่ก่อนลูกค้าจะมี2กลุ่มกลุ่มแรกคือเกษตรกรแล้วก็คนที่มาดูงาน
ส่วนนี้ใช่ไหมฮะอืม อืม
เกษตรกรเป็น2กลุ่มคือโซน full time part time นะแล้วก็เราทำโซนนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ ของเราเองแล้วก็ต้อนรับครอบครัวญาติๆที่เข้ามาหาแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนก็เลยทำเป็นโซนบ้านนาขายอาหารขาย ผลผลิตเกษตรของเรานะครับก็
อืม
กิจกรรมในไร่ที่เพิ่มเติมตอนนี้ก็จะมีการเลี้ยงหอยจะมีหอยห้าสายพันธุ์ครับ
อืม
หอยเชอรี่สีทองหอยขมหอยนาหอยปัง นะฮะแล้วก็หอยโข่งครับก็จะเลี้ยงในโซนบ้านนานะฮะก็เข้ามาเยี่ยมชมได้
อืม อืม
นะครับ
ช่วงนี้เปิดหรือยัง
ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดในโซนอาหารแต่
อ๋อ
ถ้าจะเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาชมฟาร์มเกษตรมาชมการเลี้ยงหอย
อืม
แล้วปัจจุบันนี้เรากำลังปลูกกระท่อมด้วยเพาะกระท่อมด้วยนะฮะถ้าสนใจก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับแต่โซนบ้านนาคิดว่าน่าอาจจะเปิดปลายปีนี้นะฮะ
กระท่อม โอ้ อืม อืม
ตอนนี้ก็กำลัง
ปรับ
ทำโซน ท่องเที่ยวอุโมงค์ไผ่ข้างล่างนะใช่
อุโมงค์ไผ่อ๋อ
ข้างล่าง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่จะทำเป็น
อ๋อ
วางเป้าหมายกับชุมชนนะจะเป็นตลาดย้อนยุคนะฮะ ขายสินค้าทางการเกษตร
อืม
นะฮะแล้วก็ จะเปิดเสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะพร้อมหรือเปล่านะฮะแต่เพื่อนๆสนใจเรื่องเกษตรนะครับก็
อืม
เข้ามา เยี่ยมชมที่ ไร่เราได้นะอันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านนานะฮะ
โซนบ้านนาโซนทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่บ้านนาทางนี้แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นตลาดย้อนยุคครับ ครับนี่ครับ โอเค
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ไผ่
อืม
ครับอุโมงค์ไผ่ ก็จะเป็นไผ่ กิมซุ่งไผ่ซางหม่นนะครับยาวไปเลยครับอันนี้จะเลี้ยงหอยครับอันนี้คิดว่าก็จะ
อ๋อ
เปิด
อันนี้ก็เลี้ยงหอยมีปลาแรน
ใช่ จะมีใช่มีหอยเชอรี่สีทอง
อ่า
หอยขมหอยปังฝั่งนี้ฮะ ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ก็จะมี
นี่แบบว่าเจ้าของพาทัวร์เลยนะนี่
นี่ฮะก็จะเป็นหอยขม
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่หอยขมครับประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีทางฝั่งนู้นเยอะอยู่ครับ
อืม อ่าฮะ
ครับก็ อันนี้ก็จะเป็นบ้านปูนาครับเดี๋ยวเดินไปดูโซนบ้านนาครับใช่บรรยากาศ
นี่ครับพูดนะ นี่มีป้าย
ครับบ้านปูนาอันนี้เลี้ยงปูนาใช่ครับไปเลี้ยงปลาก็เป็นเกษตรตามแนวทางของพ่อหลวงครับพออยู่พอกินนะฮะแล้วก็ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนที่สนใจเกษตรก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะฮะก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเข้ามาก็โทรมาติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 08198479 ครับ
อืม
หรือติดต่อที่เพจไร่เราได้นะครับ นี่ครับ
บรรยากาศจะแบบเขียวๆตลอด
ครับบรรยากาศชิวๆครับ
เอ
นี่ครับ ก็วันนี้ก็ต้อนรับน้องเดียวกับคุณพ่อครับ ครับ
<laughs> มาจากอุบล
ไปอุบลครับ
มาจากอุบล
ดูฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวดูฝั่งนี้
บรรยากาศฝั่งนี้ครับ นี่ครับ นี่เพิ่งกินข้าวเสร็จกันไปนะฮะ ครับ
โอเค
โอเคครับโอเค
นี่ก็พามาดูพื้นที่ อันนี้ recommend เชฟ recommend นี่ก็เป็นเด็กๆนะครับ
สวัสดีครับ
ประมาณนี้ดูพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แบบให้
ให้ลูกค้าเข้ามานั่งชิลครับแล้วก็
ลูกค้า มีคั่วกาแฟด้วยนะ
ใช่ครับ
มีคั่วกาแฟตรงนี้เมื่อกี้ก็คั่วไปแล้วนะครับ <laughs> คั่วกาแฟแบบ
ใช่ครับกาแฟเข้าไปแล้วครับใช่ กาแฟ
โรบัสต้ากับอาราบิก้านะ
ใช่เราจะมีเม็ดกาแฟสดให้ครับ
ฮะนี่เลยนี่
นี่เป็นชุดดริปครับ
แล้วก็ดริปกาแฟกันเลย
ใช่ครับ
หลายหลายหน่วยงานก็มาเช่าพื้นที่เป็นที่ประชุม
ใช่ครับมาใช้ที่ประชุมครับอันนี้ก็จะเป็นเรียนรู้การกินกาแฟครับ
อบรม
ประมาณนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใช่ครับ
ไม่อยากคั่วก็สั่งกาแฟได้
ใช่
มีอาหารด้วยนะครับมีอาหาร
มีอาหารด้วยครับมีอาหารด้วยครับก็
ก็ ทางหนองบัวลำภูก็ยกให้เป็น ที่ท่องเที่ยวเชิงการเกษตรของที่จังหวัดเลยใช่ไหมพี่บอยเห็นว่า
ครับเป็น ของจังหวัดเลยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดแล้วจะมีอีกหลายที่ครับที่น่าท่องเที่ยวในจังหวัดหนองบัวลำภูเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ นาวังก็มีครับนากลางก็มีทุกอำเภอครับมีทุกอำเภออันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเก่าๆครับคือถิ่นอีสานครับอันนี้เข้ามา เช็คอิน
เช็คอินได้
นะครับถ่ายรูปได้นะครับก็ ทางฝั่งนี้ โชว์ร้านกาแฟหน่อย
โชว์ร้านกาแฟหน่อย แต่โซนนี้ยังไม่เปิด
ยังไม่ได้เปิดครับวันนี้เปิดต้อนรับ
เปิดแล้วต้อนรับ
น้องเดียว <laughs> แล้วก็คุณพ่อครับใช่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  อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชิวๆครับ
โอเค
นะครับก็จะมี
นี่
น้ำผึ้ง
โอ้น้ำผึ้ง
ครับน้ำผึ้งสดๆครับแล้วก็
สดๆเลยสายสุขภาพชอบมาก
จะฝากน้องเดียวคุณพ่อครับวันนี้
อ๋อขอบคุณมากครับ
แล้วก็จะมีกล้วยเทพนมนะฮะ
กล้วยว้าว
ครับกล้วยเทพนมเป็นกล้วยที่
อ่า
เป็นมือพนมไม่เรียกกล้วยเทพนมเป็นกล้วยที่
อืม
เขาเรียกเป็นกล้วยมงคลครับกล้วยมงคลครับ
นายกเลยอุ้ยโทษครับ
ใช่ใช่ครับกล้วยมงคลครับใช่
อ่า
ครับแล้วก็ตัวนี้ฝากนะฮะ
อืมขอบคุณครับ
ครับ ครับก็
ประมาณนี้
สนใจครับการเกษตรก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับที่ไร่สุขสวัสดิ์เราได้นะครับยินดีต้อนรับทุกครอบครัวที่รักการเกษตรนะครับแล้วก็
เข้ามา
อาหารนี้น่าจะเป็นปลายปีนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเดียว
อ่า ครับผม
แล้วคุณพ่อ <laughs>
<laughs>
แล้วแฟนนะครับที่มาเยี่ยมแล้วก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ของไร่เรานะครับก็
อ่า
ฝากติดตามช่อง YouTube ได้เลยนะครับ
ได้
ช่อง ไร่สุขสวัสดิ์สวนเกษตรสมสารนะฮะแล้วก็เพจไร่สุขสวัสดิ์และเพจสวนไผ่นะครับก็
ได้สุขสวัสดิ์ อืม
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆรักเกษตรทุกคนครับ
ครับผมโอเคครับก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับ การปลูกไผ่พวกนี้พี่เขาสอนเป็นโน้ตฮาวด้วยใช่ไหมครับในช่อง YouTube
ใช่ครับเข้ามาก็มาเรียนรู้การปลูกไผ่การขยายพันธุ์ไผ่คือครบครับมีแปลงมีหน่อให้ชิมครับ
อ่า ครบวงจรเลย หรือถ้าใครแบบวางแผนที่จะทำแบบไร่อะไรกันเขาเรียกการเกษตรผสมผสานพวกนี้
ทุกอย่าง ใช่ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่เขาได้ทั้งใน
ก็
Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ก็เข้าไปดูได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ติดตามได้เลยนะครับขอบคุณพี่บอยมากครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราเข้ามาถ่ายทำ
<laughs> ยินดีครับยินดี
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากใครที่อยู่ใกล้ๆก็เข้ามานะครับแถวหนองบัวลำภูอุดรธานี
ห่างจากอุดร36โลห่างจากวัดหลวงปู่ขาวแค่2กิโลครับ
ได้ ห่างจากอุดร 36 เอง บรรยากาศดีมาเที่ยวทางหนองบัวลำภูจริงๆหนองบัวลำภูผมเคยมาแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามาในโซนนี้
แล้วก็ที่สำคัญไร่เราก็ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์หอยหินที่มีไดโนเสาร์ปาร์คที่น้องเดียวไปเที่ยว
หอยหิน ไดโนเสาร์ ไปเที่ยวมาเมื่อกี้นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีตลาดบ้านห้วยเดื่อครับตลาด
คนเยอะเลยครับ
อีสานใช่มีของป่ามากมายครับของดีๆครับก็เข้ามาอุดหนุนเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวพบกันตอนบ่ายเดี๋ยวจะมีไปเยี่ยมคลินิกกายภาพด้วยเผื่อใครสนใจรอชมนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.